สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนเบนเทนในฉบับ The Movie ที่มีชื่อเรื่องว่าเบ็นเท็นปะทะ The Universe The Movie และเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับ โดยเปิดเรื่องมาหลังจากที่ฟิลได้เรียกปู่แม็กและเบนกับเกวนมาที่บ้านของตัวเองนั้นฟิลก็ได้อธิบายสิ่งที่อยู่ในหน้าจอว่าจุดแดงที่มันกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกนั่นคืออุกกาบาตมันได้เริ่มพุ่งตัวมาตั้งแต่เมื่อวานและอุกกาบาตนั้นก็ไม่มีทีท่าที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางในการตกแม้แต่นิดเดียวเลยครับและที่ซวยไปกว่านั้นคืออุกกาบาตกำลังตกลงมาที่นี่แต่เบนที่เห็นแบบนั้นเขาก็อาสาที่จะไปกำจัดกับอุกกาบาตเองครับซึ่งแผนแต่ละแผนที่เบนคิดกำลังจะไปกำจัดอุกกาบาตมันก็มีโอกาสที่จะเสียเบนไปด้วยเหมือนกันแต่ฟิลก็ได้มีทางออกที่ดีกว่านี้โดยการให้เบนยื่นแขนข้างที่มีออนิทริกซ์มาจากนั้นฟิลก็ได้แกะกุญแจจากออนิทริกซ์ออกมาครับและฟิลก็เลยได้พูดขึ้นว่าเห็นได้ว่ากุญแจที่อยู่ในออนิทริกซ์มันมีการใส่ผิดแต่หลังจากฟิลได้วิเคราะห์แล้วเขาควรจะเปลี่ยนกุญแจโดยการใส่ให้ถูกต้องซึ่งการใส่อย่างถูกต้องจะทำให้ออนิทริกซ์ปลดล็อกพลังที่แข็งแกร่งขึ้นแต่เบนที่ได้ฟังเขาก็ได้บอกฟิลไปว่าแล้วแย่เล่าเจ้าจะรออีกเพื่อซึ่งฟิลก็เลยตอบกลับว่าเราต้องมั่นใจว่าเบนนั้นพร้อมสำหรับภารกิจในอวกาศแล้วแล้วสิ่งที่จะวัดว่าเบนพร้อมในอวกาศแล้วนั้นคือการฝึกทักษะต่างๆเหมือนในอวกาศโดยอยู่ในสถานการณ์จำลองซึ่งผลปรากฏออกมาเบนก็ไม่ผ่านสักอย่างเลยครับแต่ฟิลที่ไม่มีทางเลือกกับอุกกาบาตที่กำลังตกลงมาเขานั้นก็เลยตัดสินใจที่จะใส่กุญแจให้ถูกต้องกับออมนิทริกซ์ซึ่งพอฟิลที่ได้เปลี่ยนให้เสร็จเขาก็ได้ให้เบนแปลงร่างเป็นเจ็คเรย์ครับแล้วก็ให้หมุนออนิทริกซ์ไปทางขวาอีกสองรอบโดยผลที่ได้มาเบนก็ได้กลายร่างเป็นเจ็คเรย์ที่อยู่ในเวอร์ชั่นการอัปเกรดที่ถูกออกแบบสำหรับในการต่อสู้และจากนั้นเบนก็ได้ไปทำภารกิจของตัวเองต่อนั่นก็คือการไปกำจัดอุกกาบาตครับแต่ในระหว่างที่เบนได้บินไปในอวกาศเพื่อที่จะไปสยบกับอุกกาบาตอยู่นั่นเองอยู่ดีๆร่างกายของเบนก็ได้เปลี่ยนทิศทางไปคนละทางกับอุกกาบาตเองแล้วจากนั้นเบนก็ได้บินเข้าไปในประตูมิติบางอย่างครับส่วนทางฟิลปู่แม็กและเกวนที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เบนหายไปพวกเขาก็ได้แค่ทำใจกับอุกกาบาตที่กำลังตกลงมาแต่อยู่ดีๆอุกกาบาตที่กำลังตกมานั้นมันก็ได้หายไปจากเรดาร์คอมพิวเตอร์ครับซึ่งอันจริงๆอุกกาบาตที่ตกลงมามันก็ไม่ได้หายไปไหนครับและมันก็ได้ตกถึงพื้นแล้วด้วยโดยภายในอุกกาบาตที่ได้ตกลงมามันก็คือวิลแกตครับส่วนทางปู่แม็กกับเกวนทั้งคู่ก็ได้ออกตามหาเบนต่อตามพิกัดที่ฟิลได้จับสัญญาณของออมนิทริกซ์ได้ก็เลยช่วยให้เกวนกับปู่แม็กนั้นลองไปดูพิกัดที่ได้บอกมาเพราะเผื่อจะเป็นเบน ซึ่งพอทั้งคู่ที่ได้ไปถึงที่หมายแล้วนั้น ทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอเบนครับ แต่กลับเป็นเควินแทน เพราะแอนตี้ทริกส์ที่เควินใส่อยู่นั้น ก็เลยทำให้เครื่องตรวจจับของฟิลคิดว่านั่นคือเบนครับ และแอนตี้ทริกของเควินในตอนนี้ มันก็กำลังแปรปรวน แต่ปู่แม็กกับเกวนที่ได้เห็นแบบนั้น ทั้งคู่ก็ได้ผูกมิตรกับเควินเอาไว้ก่อนครับ แล้วก็ขอให้เควินนั้นมากับพวกเขาเพื่อที่จะได้ให้ฟิลช่วยซ่อมแอนตี้ทริกให้ ซึ่งเควินก็ได้ตอบตกลงและยอมไปกับปู่แม็กและเกวนครับ ส่วนเบนที่ได้เข้าไปในประตูมิติบางอย่างนั้น เขาก็ได้คืนสภาพเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้มีชุดอวกาศจากออมนิทริกสวมใส่ให้ แต่ความซวยของเบนก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเมื่อได้มียานประหลาดจับเบนขึ้นไปในยาน โดยคนที่จับเบนขึ้นมา นั่นก็คือกบต่างดาว ซึ่งกบต่างดาวก็คิดว่าเบนนั้นคือวิลแกตที่ปลอมตัวอยู่ในร่างเด็กชายคนนี้ เพราะกบต่างดาวคิดว่าออมนิทริกนั้นสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ หลอกให้หลงเชื่อได้ ซึ่งกบต่างดาวก็เลยพาเบนไปหาหัวหน้าผู้พิพากษาครับ โดยกบต่างดาวที่ได้พาเบนมาหาหัวหน้าผู้พิพากษาแล้วนั้น หัวหน้าผู้พิพากษาก็ได้เชิญให้เพแท็กมาเป็นพยานในเรื่องนี้ว่าเบนนั้นคือวิลแกตโดยการเปิดวิดีโอของเพแท็กที่เบนนั้นแปลงร่างเป็นวิลแกตครับ และหัวหน้าผู้พิพากษาก็ได้สั่งลงโทษให้เบนถูกจำคุกที่นอร์วอยตลอดชีวิต โดยต่อมาเบนที่ถูกส่งมาที่คุกนอร์วอยแล้วนั้น เขาก็ได้เจอกับแอสมัตครับ ซึ่งแอสมัตเขาก็ได้แนะนำตัวเองไปว่า ข้ามีชื่อว่าแอสมัตเป็นเจ้าของออมนิทริกและก็เป็นผู้สร้างออมนิทริกที่แกกำลังใส่อยู่ ซึ่งแอสมัตเขาก็ต้องการออมนิทริกคืนครับ เพราะเห็นว่าเบนนั้นไม่คู่ควรที่จะใช้ออมนิทริก แต่เบนที่ได้ฟังเขาก็ไม่ยอมให้ออมนิทริกไปง่ายๆครับ เลยต้องใช้ไม้แข็งในการต่อรอง แต่สุดท้ายแอสมัตที่เป็นผู้สร้างออมนิทริกนั้น เขาก็สามารถหยุดไม้แข็งของเบนได้ และแอสมัตก็ยังสามารถถอดออมนิทริกจากเบนคืนมาได้อีกด้วย โดยเบนที่เห็นแบบนั้น เขาก็ได้ถามแอสมัตไปว่า ตัวเขานั้นไม่คู่ควรกับออมนิทริกอย่างไร ในเมื่อตัวเขาเคยเตะก้นวิลแกตไปนักต่อหลายครั้ง ซึ่งแอสมัตก็เลยตอบกลับไปว่า การที่วิลแกตสามารถเข้าใกล้ออมนิทริกได้ มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่ไม่มีความสามารถอย่างเบน ซึ่งต่อมาแอสมัตเขาก็เลยได้เล่าประวัติความเป็นมาของวิลแกตไปว่า เมื่อสมัยก่อนตัวเขาเองหรือแอสมัตได้สร้างผลงานชิ้นสำคัญใหญ่ขึ้นมา และนั่นมันก็คือออมนิทริกเป็นอุปกรณ์ที่มี ดี เอ็น เอ หลากหลายสายพันธุ์อยู่ในนี้ และตอนนั้นแอสมัสก็ได้รู้จักเด็กที่เฉลียวฉลาดคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิลแกตตัวเขานั้นก็เลยตัดสินใจสอนในสิ่งที่วิทยาศาสตร์สามารถทำได้ให้กับวิลแกตแต่วิลแกตกลับมีแผนที่ชั่วร้ายกว่าเพราะเขาต้องการยึดจักรวาลทั้งหมดเป็นของตัวเองและสิ่งที่จะทำให้วิลแกตบรรลุเป้าหมายได้นั่นก็คือออมนิทริกโดยสิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นคือการส่งออมนิทริกหนีไปที่โลกแต่ก็ยังโชคดีที่ตอนนั้นได้มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์ดูไม่มีพิษมีภัยมาใส่ออมนิทริกเข้าที่มือและก็ต่อมาหลังจากนั้นแอสมัสก็ได้ถูกเนรเทศหลังจากที่ได้ก่อวีรกรรมทำกับวิลแกตในตอนนั้นจนแอสมัสก็ได้ถูกนำตัวส่งมาขังที่นอร์วอยครับแต่เบนที่เพิ่งฟังในสิ่งที่แอสมัสพูดไปทั้งหมดเขาก็ได้ตอบกลับแอสมัสไปว่าถึงตัวเขาจะไม่มีออมนิทริกแล้วแต่ตัวเขาจะขอปกป้องโลกและทุกคนต่อให้จะไม่มีออมนิทริกแล้วก็ตามแต่แอสมัสที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็ได้เห็นถึงความเป็นฮีโร่ของเบนครับแอสมัสก็เลยเลือกที่จะให้เบนได้ยืมออมนิทริกต่ออีกชั่วคราวเพื่อที่จะไว้ใช้ยับยั้งวิลแกตและช่วยเหลือโลกโดยมีข้อแม้ว่าต้องผ่านการทดสอบของแอสมัสไปให้ได้ก่อนถึงจะพิสูจน์ว่าเบนนั้นคือฮีโร่ที่แท้จริงซึ่งเบนก็ได้ตอบตกลงแอสมัสไปครับและด้วยในความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเบนก็เลยทำให้เบนนั้นสามารถผ่านด่านสุดโหดของแอสมัสมาได้ครับโดยเบนที่พิสูจน์ถึงความเป็นฮีโร่ได้แล้วนั้นแอสมัสก็ได้เปิดประตูมิติสำหรับไว้หนีออกไปจากที่คุมขังนอร์วอยให้กับเบนแต่ก่อนที่เบนจะออกไปเขาก็ได้ถามแอสมัสไปว่าถ้าแอสมัสมีของที่สามารถหนีไปได้แบบนี้ทำไมถึงไม่ใช้หนีออกไปจากที่นี่โดยแอสมัสเขาก็ได้ตอบเบนกลับไปว่าตัวเขานั้นสมควรที่จะอยู่ที่นี่ซึ่งก่อนที่เบนจะได้หนีออกไปจริงๆเขาก็ได้ทิ้งท้ายคำพูดประโยคสุดท้ายบอกแอสมัสว่าเขาเชื่อว่าคนเราทุกคนนั้นสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และเบนก็ได้บินหนีออกไปจากนอร์วอยครับและก็ตัดมาที่โลกซึ่งโลกในตอนนี้ก็กำลังเจอปัญหาหนักเลยครับเพราะวิลแกตได้บุกมาที่บ้านของฟิลเพื่อที่วิลแกตจะได้เอาแอนติทริกของเควินมาคืนโดยเควินที่ได้ฟังเขาก็ไม่ยอมครับทั้งคู่ก็เลยได้เกิดการต่อสู้ขึ้นมาจนสุดท้ายเควินที่เป็นฝ่ายแพ้เขาก็เลยถูกวิลแกตสามารถแย่งแอนติทริกไปได้ครับและจากนั้นต่อมาวิลแกตเขาก็เลยได้ใช้แอนติทริกในการเปลี่ยนร่างและเพิ่มพลังให้แก่ตัวเองครับแต่ในขณะที่วิลแกตกำลังจะกำจัดเควินอยู่นั่นเองหุ่นกริชก็ได้เข้ามาเป็นชุดเกราะทางร่างกายให้กับเควินซึ่งหุ่นกริชก็ทำให้เควินนั้นมีพลังที่สามารถกลับไปสู้วิลแกตต่อได้อีกครั้งและก็ตัดมาที่เบนในขณะนี้ซึ่งเบนที่สามารถหนีออกมาจากนอร์วอยได้แล้วนั้นเขาก็ได้เห็นยานอวกาศของกบต่างดาวที่กำลังถูกประตูมิติดูดเข้าไปครับแต่เบนที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยได้ใช้พลังของตัวเองในการช่วยยานอวกาศของกบต่างดาวไว้ ส่วนเบนเขาก็ได้สลบไปหลังจากได้ใช้พลังของตัวเองจนหมด โดยต่อมาเบนที่เพิ่งตื่นมาอีกทีเขาก็พบว่าตัวเองนั้นได้อยู่บนยานของกบต่างดาวแล้วแล้วจากนั้นกบหัวหน้าผู้พิพากษาก็ได้มาขอโทษกับเบนครับที่ตัดสินส่งเดชและเชื่อจากคลิปของเพแท็กว่าเบนนั้นคือวิลแกตซึ่งเบนที่ฟังแบบนั้นเขาก็อาสาที่จะจับตัวเพแท็กมาให้กับหัวหน้าผู้พิพากษาและพอเบนที่ได้ออกตามหาสักพักเขาก็ได้เจอเพแท็กที่ห้องสละยานครับโดยเพแท็กเขาก็ได้บอกความจริงให้กับเบนว่าที่เขาทำลงไปนั้นเพราะได้ค่าจ้างจากแอสมัสแอสมัสต้องการของบางอย่างจากเบนแต่เขาก็รู้ว่าเบนคงไม่ยอมมาง่ายๆก็เลยต้องใส่ความว่าเบนคือวิลแกตแทนซึ่งเบนที่ได้ฟังมาทั้งหมดเขาก็เลยยอมปล่อยเพแท็กไปและเบนก็ได้อ้างบอกหัวหน้าผู้พิพากษาไปว่าเพแท็กสามารถหนีไปได้ โดยต่อมาหัวหน้าผู้พิพากษาก็ได้มาส่งเบนที่ปากประตูมิติที่โผล่ไปโลกซึ่งก่อนไปเบนก็ได้อำลาทุกคนและเขาก็ได้เข้าไปในประตูมิติต่อครับส่วนทางโลกในตอนนี้เควินที่ได้กลับมาสู้วิลแกตอีกครั้งนั้นเขาก็ได้เสียท่าให้กับวิลแกตรอบสองครับแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีดาวหางสีเขียวตกลงมาที่โลกซึ่งนั่นก็คือเบนที่มาเพื่อยับยั้งวิลแกตแต่เบนที่เพิ่งมาที่โลกได้ไม่นานเขาก็ได้เสียท่าให้กับวิลแกตอีกคนครับและวิลแกตก็ได้เอากุญแจจากออมนิทริกของเบนไปใส่ในแอนติทริกของวิลแกตที่กำลังใส่อยู่ส่วนเควินที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็เลยรีบไปขัดขวางวิลแกตโดยการชิงแอนติทริกคืนซึ่งเควินก็สามารถชิงแอนติทริกมาได้แต่มันก็สายไปสำหรับวิลแกตครับเพราะร่างกายของวิลแกตนั้นได้ตัวใหญ่ขึ้นพร้อมกับพลังที่เพิ่มมากขึ้นโดยวิลแกตเขาก็ได้จัดการเควินเป็นรายแรกเลยครับและฉากก็ได้ตัดมาที่ยานของกบอวกาศซึ่งหัวหน้าผู้พิพากษาก็ได้พูดขึ้นว่าขอบคุณแอสมัตมากๆที่ช่วยส่งยานมาที่โลกและไม่นึกเลยว่าโลกในตอนนี้จะเปลี่ยนไปมากโดยฝีมือของวิลแกตแค่คนคนเดียวส่วนเบนในตอนนี้ที่กำลังหมดหวังอยู่นั้นแอสมัตเขาก็ได้โทรมาบอกเบนผ่านออมนิทริกว่าแกต้องรีบจัดการกับวิลแกตโดยด่วนเพราะเวลาของออมนิทริกใกล้จะหมดแล้วซึ่งเบนที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็ฮึดเลยครับโดยแปลงร่างเป็นเวบิกและก็สามารถสยบวิลแกตได้แต่ไม่นานหลังจากนั้นยานของแอสมัตก็ได้มาจอดที่โลกโดยเบนที่ได้เห็นแอสมัตเขาก็เลยได้คืนออมนิทริกให้กับแอสมัตครับและแอสมัตก็ได้ใช้พลังของออมนิทริกเปลี่ยนให้วิลแกตกลับมาเป็นตัวเท่าเดิมพร้อมกับเปลี่ยนสภาพให้ทั้งโลกนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่แอสมัตจะได้กลับไปแอสมัตเขาก็ได้บอกเบนว่าเอาเถอะเอาเถอะอย่างน้อยแกก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นฉะนั้นตัวเขาก็เลยจะให้เบนได้ยืมออมนิทริกต่ออีกสักนิดครับและจากนั้นแอสมัตก็ได้ขับยานพร้อมกับนำตัววิลแกตขึ้นยานไปด้วย ซึ่งพอต่อมาหลังจากที่ทุกอย่างได้สงบลงแล้ว เบนก็ได้มาตรงจุดที่เควินนั้นตกลงมา จากการที่วิลแกตได้จัดการกับเควิน โดยเบนก็ไม่ได้เห็นเควินเลยครับ แต่เกวนก็ได้บอกเบนไปว่า นายก็รู้นี่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเควินต้องกลับมาแน่ๆ ไปเถอะปู่แม็กกับฟิลกำลังรอพวกเราอยู่นะ และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่าเบนเทนปะทะเดอะยูนิเวิร์ส เดอะมูฟวี่ ก็ได้จบลงครับ